วันนี้WOODY เดินทางมาหาน้องชายคนหนึ่งครับหุ่นดีปากร้ายและชอบกินเมนูอาหารคลีนจนตอนนี้ครับเขาทำเป็นธุรกิจเกี่ยวกับอาหารคลีนจนประสบความสำเร็จอย่างมากWOODY เชื่อแหละครับว่าน้องคนสนิทของWOODY คนนี้ดีเจภูมิครับเขาคงจะมีคำตอบให้เราเกี่ยวกับอาหารคลีนอย่างแน่นอนและต้องขอบอกนิดหนึ่งว่าผมก็เคยเป็นหนูทดลองของดีเจภูมิมาแล้วด้วย
จุดเริ่มต้นที่เรามาดูแลเรื่องสุขภาพจำได้ว่าตอนนั้นฟิตหุ่น
ครับ
และเรื่องการกินรับประทานเนี่ยมันตอนไหนคุณ
ตัวผมเนี่ยออกกำลังกายมา 20 กว่าปีแล้ว แต่ว่ามีอยู่ปีหนึ่งเนี่ยผมอยากจะรู้ว่าศักยภาพร่างกายของเราเนี่ยมันเปลี่ยนแปลงได้เต็มที่ขนาดไหน ผมก็เลยไปซื้อ online training จากโค้ชคนหนึ่งครับ ชื่อโอมาเวนจูรา online training นั้นเนี่ยเราได้โปรแกรมในการออกกำลังกาย แต่ที่เซอร์ไพรส์ก็คือเราได้โปรแกรมในการกินด้วย แล้วก็กินตามโปรแกรมเนี่ยนะครับมันน่าตกใจมาก อานุภาพของมันมหาศาลคุณWOODYทุกเช้าเนี่ยคือคุณส่องกระจกเนี่ยคุณเห็นการเปลี่ยนแปลงด้วยตาเปล่า พอได้โปรแกรมนั้นมากินประมาณ 3-4 เดือนตอนนั้นเป็นช่วงที่หุ่นดีที่สุดในชีวิตแล้ว แต่เรากินมันไม่ได้ทุกวัน อกไก่แห้งๆ กับผักต้มกับข้าววันละหน่อยเนี่ยมันรู้สึกว่ามันชีวิตไร้สีสันขาดสีสัน ผมก็เลยเริ่มจากอกไก่ย่าง เอามาทำเป็นอกไก่ต้ม เหมือนกับที่คนไทยกินวันช่วงแบบตรุษจีนไหว้เจ้านะครับ จากชิ้นใหญ่ๆที่มันเหนียวๆก็มาสับให้มันเป็นชิ้นเล็ก ๆ มันจะได้บอกว่าคล่องปากหน่อย มีความชุ่มชื้นหน่อย แล้วก็เนี่ยเริ่มใส่น้ำปลาใส่พริกใส่ใบกะเพราใส่อะไรเข้าไป จนมันกลายเป็นอาหารผัด ซึ่งเฮ้ยแปลกจังเลยทำไมกินอาหารผัดแล้วรสชาติไม่ได้แตกต่างจากผัดน้ำมันเลย หลังจากนั้นทุกเมนูที่บ้านผมเนี่ยก็คือเป็นอาหารผัดที่ไม่ใส่น้ำมันหมดเลย มันเริ่มมาจากจุดนั้นเลย
วันนี้เรามาพูดถึงเรื่องของ clean food ตลอดทั้ง1
ครับ
ชั่วโมงเนี่ยเราได้มีโอกาสไปหาเพื่อนๆซึ่งเราเองก็รู้ว่าเนี่ยอินมากเรื่องของคลีนโดยเฉพาะอย่างภูมิเนี่ยดีเจภูมิเมนูส่งมาให้เราชิมเมื่อปีที่แล้วครบ 1 ปีพอดีตอนนี้โอ้โหกิจการขยับขยายไปทั่วเลยนะฮะมีทั้งหมด10
ครับ
กว่าสาขาอันนี้คือข้างบ้าน
ใช่ครับ
ใช่ไหมข้างบ้าน
บ้านผมก็หลังนี้เลยสีเขียวเนี่ย
เปิดมาให้คนมาทานคือเป็นร้านอาหาร proper เลยเป็นร้านอาหารจริงๆเลยคนประเภทไหนที่มากินร้านนี้คือ
ครับ ใช่ ลูกค้าของเราคือทุกกลุ่มทุกเพศทุกวัยที่เริ่มสนใจสุขภาพ
Delivery ด้วย
Delivery ครับ
มีหลายอย่างที่ผมพูดให้เลยว่าเขาเป็น pioneer เลยเป็นผู้นำและยังไม่เคยมีใครทำอย่างไข่ดาวที่เราเห็นเมื่อสักครู่เนี่ยก็ไม่เคยเปิดเผยสูตรนี้ให้ใครทราบมีอะไรอีกไหมที่เป็นสิ่งที่คุณน่าจะจดเป็นสิทธิบัตรของคุณเองได้อะ
คือเรื่องของการผัดโดยไม่ใช้น้ำมันเนี่ยมันเป็นสไตล์ meal prep ที่เป็นอาหารไทยนะครับ
ครับ
ซึ่งผมก็เท่าที่ผมรู้เนี่ยเราก็เป็นเจ้าแรกที่คิดกันมาขึ้นมานะครับ ผัดกะเพราครับก็เป็นเมนูยอดฮิตของดีเจภูมิเมนูชิ้นโบแดงผมเลยตัวนี้
อ่ะ
คือจริงๆแล้วอาหารคลีนทุกอย่างเนี่ยเราทำกันง่ายมากนะครับ
ครับ
หลักๆคือเราจะหลีกเลี่ยงการใช้น้ำมัน
ทีนี้ผมถามทุกคนในช่วงนี้ว่าคลีนสำหรับคุณคืออะไรคลีนในนิยามผมมีดีเจภูมิคือ
ครับ ปราศจากไขมัน
หนึ่ง
เท่านั้นเลยคือจริงๆแล้วเนี่ยเครื่องปรุงทุกอย่างเนี่ยนะครับไม่ว่าจะเป็น เปรี้ยวเผ็ดเค็มพวกนี้แทบจะไม่มีพลังงานเลยพลังงานเนี่ยมาจากแหล่งความหวานแต่ว่าเวลาเราปรุงอาหารเนี่ยส่วนใหญ่แล้วเราแทบจะไม่ใส่น้ำตาลอยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นน้ำตาลเนี่ยมันไม่ใช่เขาเรียกว่าอะไรคาร์โบไฮเดรตน้ำตาลแป้งเนี่ยมันไม่ใช่ผู้ร้าย
ครับ
ทุกวันนี้เนี่ยผมเห็นว่าหลายคนชี้นิ้วหาผู้ร้ายผิดดาวปุ๊บเนี่ยกลัวแป้งกลัวคาร์โบไฮเดรต
คาร์โบไฮเดรตน้ำตาลแป้ง
ใช่ โจรที่แท้จริงเนี่ยคือไขมันใช่เพราะ
fat
ใช่ของผมเพราะฉะนั้นอาหารทั้งหมดเนี่ยจะเป็นอาหารที่ค่อนข้างจะ fat free ก็เป็นสต๊อกไก่นะครับที่เราใช้แต่คุณผู้ชมใช้อะไรก็ได้ครับ
ซอกไก่เราคลีนยังไงนะภูมิพี่ถามว่าโง่เลย
แทบ คือจริงๆแล้วก็คือเป็นโครงไก่เฉยๆนะครับที่ต้มกับน้ำเปล่าเลยนะครับไม่ได้มีการปรุงแต่งอะไร
ครับ ครับ
นะฮะทีนี้อาจจะมีโอเคมันอาจจะมีไขมันนิดหน่อยของโครงไก่แต่ว่ามันเรียกว่า
น้อยมาก
น้อยมากจนนับศูนย์นะครับ
ครับ
ก็ไม่ต้องอะไรมากครับเราก็แค่ผัดมันทั่วไปนะครับร่วนๆไฟไม่ต้องแรง
ดูเหมือนผัดดูเหมือนใส่น้ำมันจริงๆไม่ใช่อ่ะอันนี้คือ
ครับผม กระเทียมครับ
กระเทียมอ้วนไหมภูมิ
แทบจะมีพลังงานเลยครับน้อยมาก
แทบจะไม่มีพลังงานเลยเวลาคุณบอกว่าไม่มีพลังงานนี่หมายความว่าสำหรับใครที่ไม่ทราบ
แคลอรี่ แคลอรี่น้อย
กระบวนการในการทำงานของพลังงานในร่างกายคือยังไงเข้าไปแล้วมันจะเผาผลาญหรือว่า
ใช่ครับ ถ้าอยากจะเข้าใจเรื่องของ
อ่า
การลดน้ำหนักเนี่ยนะครับ
อ่า
สิ่งที่ต้องสำคัญที่สุดที่ต้องเข้าใจก็คือแคลอรี่
ครับ
ถ้าเกิดคุณอยากจะตัวใหญ่ขึ้นตัวอ้วนขึ้นกินพลังงานหรือกินแคลอรี่ให้ได้มากกว่าที่ร่างกายต้องการ
อ่า
อยากผอมกินให้น้อยกว่าที่ร่างกายต้องการนี่คือ basic ที่ง่ายที่สุด
อ่า
นะครับพลังงานคือแคลอรี่คืออะไร อันนี้จะเริ่มยากแล้วมีกระดาษทางบ้านมีกระดาษจดไหม
ไม่เป็นไรแต่เราเข้าใจแล้วว่าพลังงานเนี่ยถ้าเกิดอยากจะผอมมากินให้น้อย
ถูกต้องครับ
ถูกไหมฮะ
แต่ว่า
ถ้าอยากจะเพิ่มให้ตัวใหญ่ขึ้นก็กินให้เยอะ
ใช่ครับแต่ว่าหลายคนจะมองว่าเฮ้ยอย่างนี้เนี่ยเวลาเรา diet เนี่ย เราต้องกินอาหารให้น้อยลงหรือเปล่า
ครับ
ไม่ใช่ครับ diet ไม่ได้แปลว่ากินน้อยพี่WOODYรู้ดีว่า
โอ้เรากินหลายมื้อเลยนะโอ้หลายมื้อเลยนะ
ต้องกิน เยอะมาก diet คือการฉลาดกินครับ
คือกินยังไงก็ได้ให้ไม่หิวอะฮะในความรู้สึกใช่ไหม
ครับผม
ผัดกะเพราของเราที่ต่างจากผัดกะเพราทั่วไปที่จะกินแล้วมันคลีนแล้วไม่อ้วนคือมันยังไง
มันคือ fat free มันปราศจากน้ำมันแค่นั้นเลยคุณผู้ชมทางบ้านเนี่ยคือทำอะไรก็ได้ที่คุณชอบปรุงยังไงก็ได้ที่คุณชอบแต่อย่าไปใส่น้ำมัน
ครับ อ่า เออ
เท่านั้นเองกะเพราก็แล้วแต่นะครับชอบมากชอบมากชอบน้อย
จัดมา ครับ
ชอบเผ็ดก็ใส่เยอะหน่อยแล้วแต่
ครับ
โอเคจริงๆแล้วผัดกะเพราของเราเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ
ครับ
เดี๋ยวเราจะทำไข่ดาวอีกนิดนึง
ครับไข่ดาว
ครับผมแต่เป็นไข่ดาวสูตรพิเศษนะอันนี้ก็เป็นไข่ดาวที่แอบนั่งคิดเองเหมือนกัน
ไข่ดาวสูตรพิเศษคือยังไง
เป็นไข่ดาวที่ ทำด้วยไข่ขาวล้วนๆเลยแต่อย่างที่บอกไข่ฟองเนี่ย70
ครับ
แคลเอาไปดาวปุ๊บเนี่ยกลายเป็น400 แคลอรี่แล้ว
อืม
เพราะว่าเจอน้ำมันเข้าไปเพราะฉะนั้นผมจะทำให้ดูนะครับอันนี้ก็เป็นสูตรง่ายๆไข่ขาวครับ
ครับ อันนี้คืออะไรครับที่กำลังเรียนอยู่ อ๋อ
สามารถซื้อแยกอย่างนี้ได้
อ๋อเหรอ
ใช่ครับ
แล้วนี่อะไรนี่อะไรนี่อะไร
อันนี้เป็นสีไข่แดง
เฮ้ย
สีไข่แดง ย้อมเข้าไปหน่อยนึง เทใส่เข้าไปนิดนึงนะครับ ไข่ขาว
ครับ
ปรุงสีไข่แดง
ครับ อันนี้ใครคิดเนี่ย
นั่งคิดเอง
สุดยอด
ครับผม อันนี้เราก็จะได้เรียกว่าเป็น ตัวไข่แดงออกมา
โอ้ยเดี๋ยวก่อนแล้วไอ้สีเหลืองนี่มาจากอะไรมันคืออะไรมันคือสี
ใช่ครับสีย้อมอาหารทั่วไปครับ
ไม่อันตรายใช่ไหมภูมิ
ไม่อันตรายครับไม่อันตราย
ถามนิดนึงว่าคนไทยหันมาเอาใส่ใจสุขภาพมาบริโภคอาหารแบบนี้มากขึ้นขนาดไหน
คือตอนนี้ยอดของเราถ้าเกิดพูดถึงเรื่องของยอดเนี่ยมันก็ขึ้นทุกวันนะครับแล้วก็ผมว่ามันเป็นเทรนด์แล้วเพราะว่าเราก็มีร้านที่เปิดในสไตล์คล้ายๆกันเนี่ย20-30 ล้านแล้ว แล้วก็เห็นเด็กๆหลายๆคนเนี่ย อินมากกับเรื่องนี้คือผมจะทำโซเชียลเน็ตเวิร์กชื่อทีมดีเจภูมิอยู่
ครับ
ทุกคนตอนนี้เนี่ยผมบอกเลยว่าไม่ต้องซื้อผมกินหรอกแต่ว่าคุณลองไปทำกินเอง แล้วคุณจะเห็นอานุภาพของการกินอาหารคลีนแล้วตอนนี้ก็รู้สึกเลยว่าเทรนด์มันมาแรงพี่WOODY เองก็เป็นคนที่แบบช่วยเซตเทรนด์ทางด้านนี้มากด้วย
เรามีความรู้สึกว่าเราต้อง ของดีต้องบอกต่อ
ใช่ผมการันตีทุกคนคุณกินนะครับ 2-3 วันน้ำหนักไม่ลงหลักกิโลนะครับส้นเท้าไม่ต้องล้างนะครับยันหน้าผมเลยฮะ ฝรั่งบอกเลยนะครับว่า six pack is made in the kitchen หรือว่า six pack สร้างในห้องครัวแต่อย่างโง่ sit up ข้างตู้เย็นนะครับไม่ใช่วิธีการกินนะคุณผู้ชมครับ
ไอ้คำว่า you are what you eat เนี่ยเราได้ยินมาตั้งแต่เด็กแต่เราไม่เคยฟังจริงๆเนาะ
ใช่ เราไม่เคยเข้าใจมัน คือมันไม่ได้เป็นแค่สุขภาพของหุ่นที่ดีอย่างเดียวโรคภัยไข้เจ็บทั้งหมดด้วยเช่นกันนะครับถ้ากินอาหารดีเนี่ยโรคภัยไข้เจ็บแม่งไม่เหลือเลย
เดี๋ยวก่อนนะฮะนี่มีน้ำด้วยฮะคลีนยังไงหวานยังไงมันหวานไม่ใช่เหรอ
0% แคลอรี่มีความหวานแต่ใช้สารให้ความหวานจากธรรมชาติซึ่งก็คือหญ้าหวานสตีเวีย
หญ้าหวานสตีเวียเล่าให้พี่ฟังหน่อย
ซึ่งตอนนี้เมืองไทยยังไม่ค่อยมีนะครับแต่ว่าเมืองนอกเนี่ย มาแรงมาก
มาเดี๋ยวก่อนมาแรงขนาด
เราไม่มีความรู้เราก็ไม่อยากคอมเมนต์แต่ว่าอเมริกาตอนนี้เนี่ยกำลังอินกับหญ้าหวานสตีเวียเพราะว่ามันเป็นสิ่งที่มาจากธรรมชาติ ไอสารให้ความหวานอีกแบบนึงเนี่ยมันเป็นเคมี
ช่วงนี้เนี่ยเป็นกระแสเยอะมากเลย
ครับ
ใช่ไหมในโซเชียลถือว่าเป็น social king เป็นยังไงบ้างเกิดมาเป็นดีเจภูมิในชาตินี้ตอนนี้
ใช่ <laughs> ชีวิตไม่ค่อยดีครับจริงๆแล้วก็แอบน้อยใจบ้างนะฮะผมมองว่าเราได้ผลประโยชน์จากพวกโซเชียลมีเดียเยอะนะครับเราอาจจะไม่เคยรับรู้ถึงพิษของมันแต่ทุกสิ่งทุกอย่างมันก็มีสองแง่สองมุมก็ถือว่าเป็นประสบการณ์ที่ดีแล้วเวลาเราผ่านมันมาได้เราก็รู้สึกว่าเราก็เข้มแข็งขึ้นแล้วก็เรียนรู้เข้าใจ จุดอ่อนของตัวเองเยอะ ก็สำหรับผมถือว่าเป็นประสบการณ์ที่ดี
แต่คุณก็มีการลงข้อความแบบ สไตล์คุณอะตรงไปตรงมากวนโอ้ยแบบ
ใช่ผมเป็นคน
บางครั้ง
ผมเป็นคนแรง
มันเป็น ก็ภูมิก็เป็นอย่างนี้มาแต่ไหนแต่ไรแต่ทำไมเพิ่งมาเป็นประเด็นเมื่อไม่นาน
ใช่ ผมก็ไม่ทราบเหมือนกันครับอาจจะเป็นเพราะว่าเราอยู่ในวงการมานานพอแล้วจนเริ่มมีคนรู้จักทีนี้ทำอะไรก็ต้องระมัดระวังตัวมากขึ้น
คนเขาต้องการให้เรารู้สึกแหละพี่ว่านะหมายว่าเวลาติมาเขาต้องการให้คุณโดนแหละให้รู้สึก
ทุกครั้งที่โดนเนี่ยรู้สึกหมดแต่ว่ายิ่งผ่านมาเยอะยิ่งสามารถที่จะแยกแยะความรู้สึกได้คือก่อนหน้านี้ทุกคอมเมนต์อ่านหมดตั้งแต่สมัยที่โดนกล่าวหาว่าด่าคนจนอะไรเงี้ยนะฮะสมัยนี้อ่านบ้างไม่อ่านบ้างล่าสุดปิดมือถือไปได้ 2-3 วันสบาย
ผมว่ามันเป็นอีกมุมมองหนึ่งและค่อยเข้าใจว่าในโลกที่เราอาศัยอยู่เนี่ยมันในแท้งปลาเนี่ย
ครับ ครับ
โทษทีที่พลาดถึงเรื่องปลาเนาะ <laughs> แต่ว่านึกอะไรไม่ออกในบ่อปลาเนี่ยมันก็มีปลาหลากหลาย
ครับ
แล้วผมว่าการที่เขาจะติมันก็เป็นสิทธิ์ของเขาเช่นเดียวเราจะวิจารณ์อะไรก็ได้แต่ว่าเราจะรับมันได้หรือเปล่าเพราะว่าอันนี้มันใช้เวลาฝึกนิดนึงแต่ผมว่าคุณอยู่ขั้นอนุบาลคุณผ่านแล้วนะ
ครับ ครับทุกวันนี้รับประกันได้ไม่เกิดขึ้นแน่นอน ระมัดระวังมากวันก่อนขึ้นบันไดเลื่อนอยู่
เออ
ถ่ายรูปกับเพื่อน จะลงแล้วเฮ้ย ไม่ลงดีกว่าทำไมพี่ภูมิ กูยืนชิดซ้ายไม่ได้ชิดขวา
เออ
เนื้อไหม เขารณรงค์ให้คนชิดขวากันถ้าเกิดมีเด็กคนหนึ่งติมาพี่ภูมิทำไมถึงไม่ชิดขวาแล้วครับอ๋อพอดีห้างมันปิดแล้วครับไม่มีคน
ครับ
ถ้ามีเว็บไหนอยากเสียมได้ พลเมืองดีพยายามเตือนแล้วไม่รับฟังคนไทยถึงขาดวินัยเพราะว่าคนอย่างคุณเป็นตัวอย่างที่ไม่ดี
ครับ นี่
เยอะแยะมากมาย
แปลว่าคุณมีสติ
ผม
อ้าวมันดี
ระมัดระวังตัวมากขึ้น
เฮ้ยดีหรือเปล่า
ดี
ผมว่าดีต้องกราบขอบพระคุณทุกคนเลยนะ
ใช่
ทำให้คุณเป็นพลเมืองที่
ใช่
เขาเรียกว่าอะไรนะมีการมองหน้ามองหลังและเป็นแบบอย่างที่ดีโอ้โหภูมิ
ใช่ <laughs> ขอบคุณมาก
นี่คือเรื่องดีๆนะจริงๆ
ครับผม
เรามาพูดถึงเมนูเรากันดีกว่าวันนี้เมนูที่ทำชื่อ
ชื่อว่าลาบอกไก่แบบคลีน
ลาบอกไก่นี่คลีนได้
คลีนได้เพราะว่า
เผ็ดนี่คลีนเผ็ดนี่คลีนเหรอเพื่อน
ผิดเผ็ดคลีนพริกคือคลีน